วันที่หนึ่ง โอเย โอโอเย เดี๋ยวถ้าโอเคก็โอเคนะ ควรเปิดได้แล้วนะ เพราะเราเล่นไปประมาณหลายชั่วโมงแล้วเมื่อกี้ก็ได้ตังค์เยอะแล้วด้วย โอ้ทุกคนขอโทษนะที่ผมไม่ได้เปิดให้อันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ แมปเก้าสิบเก้าวันนะคะ ตอนนี้เราต้องขออภัยนะคะ ก็ เราต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าเราลืมอันนี้กันนะทุกคน มีคนไทย มีคนไทยจ้า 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 มีคนจ้า หาไม้แถวนี้ก่อน ไม้แถวนี้ก่อน อันนี้ขอหยุดสักพักหนึ่ง แต่ไม่หยุดนานนะ แล้วเราก็กลับมาอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่มืด มืดใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะไปฟังเพลง แต่อีกไม่นานเราก็ต้องหลับแล้ววันพรุ่งนี้เราต้องตื่นตีห้า ไปออกงานวงโย แป๊บหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นะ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  จะเล่น อีกไหม จะเล่น อีกไหม